ค่ะไทยนิยมคำสวยนะคะแม่สวยสกลนครค่ะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่อำเภอวานรนะคะ โอ้บ้านทรงไทยของคุณแม่คุณแม่พรพิษโอ้น่าอยู่มากเลยเมื่อกี้คุณแม่ขึ้นไปเดินอยู่แล้วนี่ที่บ้านนโมที่จะอยู่นะคะ ของเต็มรถยังไม่ได้ขนลงเลยค่ะนโมอยู่เทศบาลแล้ว นะคะคุณแม่ก็เลยมาชะแวบมาดูบ้านนะคะแล้วก็จะขนของลงค่ะขนของลงแต่ว่าวันที่สามถึงจะมาขึ้นนะแม่เด้อ วันที่สามถึงจะมาขึ้นค่ะ มีต้นดอก ลีลาวดีหรือดอกจำปานะคะบ้านเราเรียกดอกจำปา หรือดอกลีลาวดีนะคะ ตรงนี้คุณแม่ท่านก็จะทำบ้านให้ผู้คนได้อยู่อาศัยนะคะได้บุญนะคะ หลายหลังเลยล่ะหลายหลังมาก น่าอยู่ทุกหลังเลยค่ะน่าอยู่ทุกหลังเลย นะคะน่าอยู่ทุกหลังเลย นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะคะ นี่เขาเรียกแอกเนาะแม่เนาะไถด้วยนี่เนาะ
อะไรคะ
นี่เขาเรียกว่าไถเนาะ
ไถ
ไถกับแอกมันบอกแม่
ไถคันไถ
อันนี้คันไถนี่แอกควาย
คันไถ
อันนี้อันนี้ใส่ใส่หลังควายบอกแม่
จ้ะ
อันนี้บ้าน
ตัว
บ้านเราก็เอิ้นแอกบอกแม่
แอก
อันนี้เขาเรียกแอกนะคะ
แอกกับคันไถตัวนี้ผมมี
สมัยคุณแม่เด็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าแอกใส่คอควายใส่คอควาย นี่ใส่คอควายอันนี้ อันนี้ไถนานะคะ ชื่อบ้านนะคะชื่อบ้าน บารมีพ่อคุ้มครอง บ้าน เกวียนตา เออชื่อบ้าน คุณแม่บ้านแต่ละหลังชื่อไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อันไหนคะ
อันบ้านแต่ละหลังชื่อไม่เหมือนกันหรอคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่เหมือนกัน
อันนี้บ้านอันนี้บ้านบารมีพ่อพ่อคุ้มครอง
ตัวนี้ตัวตัวนี้ของพ่อ
อืมเห็น ข้าขากเนาะ อันนี้ชื่อบ้านนะคะเป็นมงคลมากเลย บารมีพ่อคุ้มครองนะคะ บ้านเกียนตานะ คุณแม่ที่เอิญเพิ่นไม่นาง โอ้บ่ เอารถลงใส่กันบ่แม่ นั่นระเบิดนะ
แต่ละหลังก็ไอตัวละหลังตกแต่งของน่ะมันมาไม่เหมือนกัน
ชื่อบ้าน ดูเจ้าของบ้านสวยสวย
มันมาไม่เหมือนกัน
คุณแม่พรพิษเห็นแล้ว ชะตาต้องกันเหมือนญาติผู้ใหญ่เลย บ้านนะคะ <coughs> บ้านสวยมากนะคะเดี๋ยวคุณแม่พาเข้าไปดูข้างบน <coughs> ตามคุณแม่มาดูเลยค่ะ บ้านที่นโมอยู่นะคะ
แม่ขึ้นยังแม่ฟัง
บ้านที่นโมอยู่นะคะก็จะมี รูปพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่เก้านะคะบ้านนี้อยู่ดีแล้วรวยนะคะรวยมากอยู่ดีรวยมาก อ่า บ้านพรหมสาขาณสกลนครนะคะอือ อยู่สกลนะคะก็เป็นบ้านพรหมสาขาณสกลนครนะคะ ตอนนี้กำลัง
โอ้เอาเอาสิ
ดูบ้านนะดูห้องเอาคุณแม่มันจะช่วยเอารถลงพ่อ
มากขนาดเลย
จะลงไหวไหมนะ
ใส่ตามข้างตลอด
ในห้องที่นโมอยู่นะคะ เป็นห้องนอนเป็นบ้านไม้โบราณนะคะน่าอยู่มากนะ น่าอยู่มากนะคะน่าอยู่มากเป็นห้องแอร์นะคะ แต่ก็มีพัดลมนะคะเดินไปก็จะเป็นบ้านแล้วก็เดินลงไปข้างล่างนะคะ เป็นบ้านเดินลงไปข้างล่างเดินลงไปข้างล่าง เดินลงไปข้างล่างนะคะ เดินลงไปข้างล่างค่ะ ก็มีห้องน้ำห้องครัวนะคะเอออยู่ดีมากเลย มีห้องน้ำห้องครัวนะคะ มีห้องน้ำห้องครัวห้องน้ำก็ใหญ่มากนะคะนี่เดินลงมาชั้นล่างนะคะในห้องน้ำใหญ่มาก มีห้องน้ำห้องครัวนะคะ ก็เดินขึ้นไปข้างบน เหมือนบ้านนะคะเดินขึ้นไปข้างบน เดินขึ้นไป เป็นบันไดขึ้นไปนะ ค่ะ น่าอยู่มากนะคะน่าอยู่มาก น่าอยู่มากเลยนะคะ บ้านน่าอยู่มากเลย บ้านน่าอยู่มากเลยนะคะ มีหลายหลังนะคะ บ้านน่าอยู่มากเลยนะคะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังช่วยกัน ขนโอ้ เป็นบ้านทรงไทย คุณแม่ล้อนี่ก็ซื้อมาคักๆเนาะแม่เนาะ ซื้อมาแล้วเรามาตัดครึ่งบ่แม่
ใช่ตัดครึ่ง
อืม
ตัดให้มันครบสี่มุม
อ๋อ มีสี่มุมพอดีเลยลืมสังเกตด้วยสวย ล้อเกวียนเนาะแม่เนาะ
ล้อเกวียน
ล้อเกวียนเป็นมงคล แล้วซื้อมาสองคันแล้วก็มาตัดให้มันเป็น ให้มันเป็น
ซื้อมาเล่มหนึ่ง ซื้อมาเล่มหนึ่งได้สี่อัน
เอ้าทำไมได้สี่อัน
เอาเกวียนมีสองล้อ
ที่
ใช่เกวียนมีสี่สองล้อ
อีหลีบ่แม่
ใช่ทีนี้ล้อหนึ่งตัดครึ่งเป็นสองอัน
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะมันหนักมากเดี๋ยวไปเอายกช่วยคุณพ่อก่อน
ไปเลย
คุณพ่อกำลังถอยรถออกนะคะ ของที่เตรียมมาก็จะมีข้าวสารมีพริกมีหอมมีน้ำปลา เดี๋ยวเดี๋ยวให้เอ
ยกไปนู่นหลังบ้านนู่น
เดี๋ยวให้คุณพ่อ ยกซอยยกไปจะบอกโอ้ยรบกวนคุณแม่ เจ้าของบ้านใจดีใจดี มาช่วยทำ สิได้อยู่จนได้เมียพุ่นละเด้อแม่เด้อ เจ้าของบ้านใจดีมากเลยค่ะอ๋อหลังบ้านเป็นต้นกล้วยด้วย มีต้นกล้วยด้วย
ตรงนี้เลย
อ่าที่มีที่นั่ง
ไปถึงไหม
อันนี้ที่นั่งตัวนี้
จะถูกคนเปิด
ที่นั่งอ่ะคือคักๆเลยนี่ อันแม่ซื้ออยู่ใส่คือคักแท้องค์นี่
เฮ็ดเอา
อ่าเลิศเลิศ คือเก่งแท้เนาะ
อ่ะ ดูสายไฟก่อนไม่ไม่อยากรู้ว่าสายไฟมันตรงไหนแล้วถึงไม่ถึง
ฝาส้วมไง <laughs> ฝาส้วมด้วยอันนี้
ฮะ ติ
ฝาปิดท่อ
เออ
อืม
ฝาปิดท่อส้วมเลยนะ
บอกฝาปิดท่อน่าฟังหน่อย
ฝาปิดท่อ
เออ
ตัวนี้ฝาปิดท่อ
บอกว่าฝาปิดท่อน่ะน่า
บัว
เออ
ฟัง บอกว่าฝาส้วมนี่
ถ้าถ้าเป็นฝาส้วมน่ะมันจะเป็นรูใหญ่ๆ
เออมันแบบ
ไอ้นี่มันมันเป็นฝาปิดท่อที่มันทึบ
แบบ ตันแบบบตัน
อืม ค่ะๆแล้วแม่ไปซื้อกระเบื้องมา
ใส่สามทาง
ปูเองเหรอคะ
เดี๋ยวจะให้ไอ้โตใส่สามทางแล้วปีนอันนี้ปีนอันนี้มา แล้วใส่ก๊อกอันนึง
อืม
เจาะก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวไปดูดูก๊อก
แม่ผ้าขาวก็เอาขึ้นเลยนะแม่เนาะ
ไปดูก๊อกก่อนเด้อ
ค่ะ
อ่า
ดูก๊อกก่อน
ค่ะคักเนาะแม่ แม่ที่ได้นี่จักจักไรนี่
ฮะ
ถึง
สองงาน
สองงานหนึ่งบ่แม่
สองงาน
บ่ทบ่ฮอดไรเนาะ
บ่ถึง
แต่ทางเข้ามาน่ะเป็นทาง เขาจงไว้แต่ทีแรกแล้วแม่นบ่แม่อือ
ทาง ใช่ จงแต่พ่อแต่แม่แต่ตายาย
เออสมัยก่อนมันก็สิทางในพี่เนาะ
ใช่
ทางนอกจะได้ไปทางนอกเบิดคือสิคัก
แต่ก่อนเป็นถนนทะลุถนนใหญ่
อ๋อค่ะ
ทะลุหนุ่นบขสหนุ่น
บ่
ใช่
มีบขสนำบ่
ใช่บขส
หนูยังบ่เคยเห็นในบขสเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
ใช่ ทีนี้ล่ะพ่อแม่มาทำบ้านทำอย่างก็เลยปิด
อ๋อบ่
ปิดเพราะว่ามันเป็นส่วนบุคคลนะ
อ๋อ
ก็เลยบ่เปิดก็เลยปิดก็เลยออกทางเดียว
ค่ะแม่ อันนี้มันเป็นที่พักคนมาพักนั่งเล่นมัน
กาวกับท่อ
ไม่เอาผ้าขาวเดี๋ยวเอากลับแล้วแม่เนาะ
ไม่ไม่เอาขึ้นรถจะไปให้เขาย้อม
เอาอยู่นี่วะเอาอยู่นี่วะ
ย้อมอยู่อากาศอำนวยค่ะ
โอ้ที่แวะอากาศด้วย
บ่ให้เขามาลัดเอา ให้เขามาลัดเอาอยู่หม้องอากาศเวลาเขากลับบ้าน คักคักแม่
เดี๋ยวไปเอาท่อ
คุณคุณแม่ใจดีใจดี ทำให้หมดเลย
ไปเรื่อย
ค่ะ คุณแม่ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ
เอานี่มันก็มาอยู่เนาะ
นิ่มบ่
สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียง
แหละ
มันไปแล้วนะ
เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็เพื่อ